สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนำเมนูแกงจืดไข่น้ำใส่หมูสับ ราดด้วยกระเทียมหอมๆมาแนะนำทุกๆท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมไข่ เมื่อคุณได้ไข่แล้วให้คุณตอกไข่ใส่ถ้วย ต่อมาให้คุณปรุงรสไข่ด้วยน้ำปลา ใส่ผงปรุงรสรสหมู เมื่อคุณปรุงรสไข่เสร็จแล้วให้คุณใช้ส้อมตีๆส่วนผสมให้เข้ากัน ต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณนำส่วนผสมไข่ที่ตีไว้เทลงไปในกระทะ ให้คุณทอดไข่ให้สุกเหลืองทั้งสองด้าน เมื่อไข่สุกแล้วให้คุณตักไข่วางลงบนเขียง และให้คุณรอจนกระทั่งไข่ไม่ร้อนมาก ต่อมาให้คุณใช้มีดหั่นไข่ให้เป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อคุณหั่นไข่เสร็จแล้วให้คุณนำไข่จัดวางใส่ถ้วย ต่อมาให้คุณเตรียมในส่วนของต้นหอม ต้นหอมให้คุณนำไปล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นให้คุณนำต้นหอมมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อคุณหั่นต้นหอมเสร็จแล้วให้คุณนำต้นหอมใส่รวมกับในถ้วยไข่ ต่อมาให้คุณเตรียมในส่วนของผักชี ผักชีให้คุณนำไปล้างน้ำให้สะอาดและให้คุณนำมาหั่นเป็นชิ้นๆ ให้คุณนำผักชีใส่ลงไปในถ้วยไข่ ต่อมาให้คุณมาเตรียมในส่วนของกระเทียม ให้คุณใช้ของหนักทุบๆกระเทียมและให้คุณนำเปลือกกระเทียมออก ให้คุณใช้มีดหั่นกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆ ต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณนำกระเทียมสับที่ทำไว้ใส่ลงไปในกระทะ ให้คุณผัดผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ต่อมาให้คุณใส่หมูบดหรือหมูสับตามลงไป หลังจากนั้นให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาให้คุณใส่น้ำปลานิดหน่อย ให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาให้คุณใส่พริกไทยป่น ให้คุณใส่น้ำ ให้คุณปรุงรสด้วยเกลือ ใส่ผงปรุงรสรสหมู ให้คุณตัดรสด้วยซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อย หลังจากนั้นให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน หากมีฟองลอยขึ้นมาให้คุณตักฟองออกทิ้งไป ให้คุณนำซุปที่ทำไว้ราดลงบนถ้วยไข่ ต่อมาให้คุณตักกระเทียมเจียวราดตามลงไป แกงจืดไข่น้ำใส่หมูสับหอมกระเทียมเจียวสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ